จากคลิปก่อนนะครับที่ผมบอกว่าแทน n เท่ากับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้ นะครับผมจะแทน n เท่ากับ2นะครับแทน n เท่ากับ2ทำไมถึงต้องแทน n เท่ากับ2นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการหานะครับเพราะว่าถ้าเราแทน n เท่ากับ2นะครับตรงนี้ มันก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง0นะครับแทน n เท่ากับ2นะครับ ก็จะเป็น5คูณด้วย3ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น9นะครับลบด้วย9คูณด้วย3ยกกำลังแทน n เท่ากับ2นะครับ2ลบ2ก็เหลือ0นะครับ3ยกกำลัง0ก็เหลือ1นะครับก็ได้1ตัวล่างนะครับ3ยกกำลัง2ก็เป็น9นะครับลบด้วย3ยกกำลัง2ลบ1นะครับเพราะว่าเราแทน n เท่ากับ2เนาะก็จะได้3ยกกำลัง1ซึ่งมันก็คือ3นะครับทีนี้เราก็หาเลยนะครับ9 5 45นะครับลบด้วย9คูณ1เป็น9ตัวล่างเป็น6นะครับ ออกมาก็จะเป็น36หาร6นะครับซึ่งคำตอบสุดท้ายก็คือ6นั่นเอง